นอนแล้วบ่
ข่อยได้กินเขา ข่อยได้กินยา กินจั่งใดอยู่บ่ดอก กินแบบกับปลาแดก กินปลาแดกเนาะ ได้กินปลาแดก ก็ได้ก็เป็นยาเด็ดอะ โอ้ย เดี๋ยวข่อยสูน
เป็นหยังคือสูน เป็นหยังคือสูน
ข่อยได้กินยาจั่งใด ได้กินยา
เป็นหยังคือได้กินยา
ไม่ได้กินยา
กินยาอีหยัง
ไม่เชื่อว่ายาเม็ด
ยาเม็ด บ่
ยานมด้วย
ว้าว บ่
ใช่
นาริตะกินข้าวแลงแล้วบ่
น่า
กินข้าวกับหยัง
บะจ้าบ
กินข้าวจ้าบ
จ้าจ้า ขันหน้า
เอา ลาเอฟซีก่อน
พี่น้อง ข่อยได้ยังไม่กินข้าว ยังไม่กินข้าว ข่อยก็ดูทีวีอยู่ ข่อยอะยังไม่นอนเลย
เป็นหยังคือบ่ทันได้นอน ถ่าไผ
ดูทีวีอยู่